สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ดิฉันอยากจะให้ชื่อว่าจับตามองผมให้ดีๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ นายคนนี้ในรูปที่เห็นเนี่ยคือนายแต่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าลุงแต่เป็นเจ้าของร้านขายของชำร้านที่น้องสดิ้งกับน้องชมพู่พากันไปซื้อน้ำแข็งนั่นแหละค่ะ นายแต่เนี่ยในตอนต้นนะให้สัมภาษณ์ไว้อย่างคงเส้นคงวาทุกครั้ง จะบอกว่าเด็กสองคนมาซื้อของที่ร้านเวลา 8:30 น.แต่ถ้าเด็กสองคนมาซื้อของที่ร้านเวลา 8:30 น.คำให้การนี้จะไปขัดกับของนางแตงโมที่ขึ้นเบิกความไปแล้วที่ศาล ถ้าเราดูวิธีการรวบพยานของคนพวกนี้ ตอนแรกกับยายน้อมก็ส่งย่าชี้ไปติดต่อให้หลานยายน้อมไปกรีดยางให้ สวนจำเลยสองผัวเมีย ถัดมาก็เป็นยายแตงโม พอได้ยายน้อมยายแตงโมแล้ว ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่ามีการไปดึงเอาเมียนายแต่เนี่ยมาร่วมรำยวบยวบด้วย มีการเดินไปหาเอาของไปฝากนายแต่บ่อยๆทำคลิป แล้วล่าสุดนี่ก็คือว่าเขาเตรียมของบริจาคกันใช่ไหมคะ จะเอาไปให้คนน้ำท่วม ก็จะมี FC โอนเงินมาส่วนหนึ่ง นายนาทีเนี่ยก็ทำคลิปประกาศว่าเขาแบ่ง 1,000 บาทเนี่ยไปซื้อของร้านนายแต่ เป็นการช่วยเหลืออุดหนุนคนในหมู่บ้าน ก็จะซื้อเป็นพวกไฟแช็กพวกของใช้จำเป็นพวกเทียนไขอะไรอย่างเงี้ยให้ซื้อจากร้านนายแต่ แล้วนายแต่ก็มาที่บ้านของจำเลยที่1จำเลยที่2เราจะเห็นว่ามีการดึงนายแต่เข้ามาร่วมวงเป็นชาวบ้านของเขา ชาวบ้านที่รักลุง ชาวบ้านที่เชื่อถือว่าลุงบริสุทธิ์ ชาวบ้านที่มาร่วมบุญกับลุง เราจะเห็นว่าคนที่ไปแพ็คของเนี่ยล้วนแต่เป็นคนฝั่งจำเลยทั้งนั้นเลย เป็นพยานอย่างลูกสาวยายน้อม นางแตงโม จะมีคนเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ไปช่วยแพ็คของเป็นคนที่ถูกซื้อใจ ดิฉันไม่อยากจะบอกก็พูดว่าซื้อตัว แต่ถูกซื้อใจ นายแต่เนี่ย จริงๆแล้วน่าจะได้เป็นพยานฝั่งโจทก์เพราะก็เป็นหนึ่งในไทม์ไลน์สำคัญ แต่การตัดพยานออกไปโดยใช้ปากน้องสดิ้งบอกเล่าไปแล้ว เรื่องของนายแต่ก็จะได้ขึ้นแต่เฉพาะสำนวน เมื่อนายแต่ไม่ได้ขึ้นฝ่ายโจทก์ดิฉันมองว่านายแต่จะถูกฝ่ายจำเลยเรียกขึ้น ทีนี้ต้องมาดูว่าถ้าฝ่ายจำเลยเรียกขึ้นแล้วนายแต่ กลับคำ สิ่งที่นายแต่เคยพูดว่า 8:30 มาตลอด ถ้านายแต่เปลี่ยนเป็นไม่แน่ใจ น่าจะก่อน 8:30 อะไรแบบนี้เพื่อที่จะไปเสริม action ให้คำพูดของนางแตงโม มีหลักฐานมากขึ้น เพราะที่ฉันเคยบอกว่าคำพูดของนางแตงโมเนี่ยมันไปขัดกับของอีกสองคนนะ ของนายแต่กับนางมิน ที่บอกว่าเวลา 8:30 เห็นเด็กไปซื้อของไปซื้อน้ำแข็ง ดิฉันถึงบอกว่าให้จับตาดูให้ดีๆ ว่านายแต่จะโดนเรียกขึ้นเป็นพยานจำเลยไหม แล้วนายแต่จะให้การอย่างไร จับตาดูดีๆค่ะ ต่อจากนี้พวกเขาจะต้องพยายามไปกวาดต้อนเอานายแต่ซื้อมาให้ได้ว่างั้นเถอะ เรามาคอยดูกันค่ะ ว่าน้ำใจคนในหมู่บ้านกกอกมันจะซื้อได้ด้วยเงิน 1,000 มันจะซื้อได้ด้วยการไปลำยวบยวบแล้วได้เงิน ได้ของ มันจะซื้อได้ด้วยการเอาแตงโมเน่าไปแจกกันหรือเปล่า เรามารอดูกันค่ะ ดิฉันหวังใจเป็นอย่างยิ่ง ว่า ความจริงที่เคยพูดไปแล้ว มันจะต้องเป็นความจริงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่เป็นความจริงที่เปลี่ยนได้เหมือนของจำเลย นายแต่เคยให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า อยากรู้อยากได้ฆาตกร ที่ทำร้ายเด็ก ถ้านายแต่อยากรู้ความจริง อยากได้ฆาตกรตัวจริง นายแต่ต้องพูดความจริงและยืนยันความจริงของตัวเองที่ให้การไว้ อย่าเดินตามนางแตงโมและยายน้อม อย่าทำความลำบากใจให้อัยการ ถ้าจะต้องขีดเส้นใต้ชื่อนายแต่ไว้อีกคนหนึ่ง ว่ากลับคำให้การ